สร้างฝันเพื่อสันติสุข
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุข รายการที่นำเสนอเรื่องราวของผู้คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่อยู่ร่วมกันอย่างสวยงาม ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านฮูแตทูวอ ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ โดยเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับปราชญ์ท่านหนึ่งนะคะ นั่นคือลุงสมานผ่านพรหมผู้ที่ได้นำเอาศาสตร์พระราชามาปรับประยุกต์ใช้ พลิกฟื้นพื้นที่ดินทรายให้กลับกลายเป็นพื้นที่ที่สามารถทำการเกษตรผสมผสานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องราวของปราชญ์ท่านนี้จะท้าทายขนาดไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมไม่ใช่คนในพื้นที่โดยกำเนิดนะเป็นคนต่างถิ่นแต่ว่า เดิมเราเคยอยู่จังหวัดยะลามาก่อนอ่า ก็อยู่จังหวัดยะลาอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าปีก็จากนั้นมาก็มาเป็นสมาชิกสหกรณ์นิคมที่นี่ก็ย้ายสำมะโนครัวเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์เพื่อให้เต็มรูปแบบของการจัด รูปแบบสมาชิกสหกรณ์ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่สิบสี่ ก็อยู่ในชั้นแรกนี้ก็ ไม่มีไม่มีทรัพย์สินเงินทองหรือไม่มีทรัพย์สินอะไรที่จะเป็น เป็นรูปธรรมที่จะให้คนเห็นว่าเราจะทำอะไรได้แล้ว ก็อยู่ในสภาพที่เขาเรียกว่าไปสวน สวนปาล์มอยู่ไกลถึงจากนี้สี่กิโลก็ต้องเดินไปเช้าเย็นกลับ เอ่อพื้นที่บริเวณตรงที่อำเภอเมืองนราธิวาสเป็นพื้นที่ป่าพุ ป่าพุนี้ก็จะมีข้อเสียก็คือว่าฤดูแล้งมาจะเกิดไฟไหม้ จะเกิดไฟไหม้แล้วก็จะทำลายสภาพแวดล้อมทั่วไปเนื่องจากปลูก พืชอื่นเช่นมะพร้าวก็ไม่ได้ผลเพราะเนื่องจากน้ำท่วมฤดูน้ำท่วมก็ท่วมหนักฤดูแล้งก็แล้งจัดปรากฏว่าพืชตัวอื่นขึ้นไม่ได้ แต่เมื่อโครงการดำเนินการปลูกปาล์มน้ำมันเพื่อขยาย พื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันให้กับเกษตรกรเสร็จแล้วปรากฏว่า ปาล์มน้ำมันที่นี่มีผลผลิตที่ดีเทียบเท่ากับพื้นที่อื่นๆของประเทศไทย อันนี้เป็นแนวคิดที่ดีมากครับผมพยายามคิดว่าทำต่อไปเนี่ยลำพังตามพืชหลักเช่นปาล์มน้ำมันก็เป็นพืชเชิงเดี่ยว แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปว่าเรากินเราจ่ายเราใช้ทุกวันเนี่ย จากรายได้เชิงเดี่ยวนี้มันก็ไม่คงที่เพราะว่าเนื่องจากปัญหาก็พบว่า รายจ่ายสวนปาล์มน้ำมันกับรายจ่าย ครัวเรือนเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะปาล์มน้ำมันก็ต้องการปุ๋ยมาก ทีเนี้ยก็เกิดคิดว่าเราจะทำอย่างไร ถึงจะมีรายได้เพิ่มก็เข้าไปเรียนรู้และศึกษาที่ศูนย์ศึกษาพิกุลทองเพื่อนำมา ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในสภาพครอบครัวของตนเองก็ปรากฏว่าพัฒนามาตั้งแต่ปีห้าสี่ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ปรากฏว่าห้าแปดก็ได้เข้าไป เป็นประธานกลุ่มเขาเรียกว่าประธานศูนย์เรียนรู้เพื่อจะให้ยกระดับว่า ทำจากจุดเล็กๆไปหาจุดใหญ่แต่ตอนนี้ก็ สามารถ ชี้นำให้กับชุมชนอื่นๆได้เห็นคุณค่าและทำตามไปมหาศาลมาก ก็ทำกิจกรรมอยู่อย่างนี้อยู่ มาปีห้าสอง มาปีห้าสองเราก็ได้เริ่มพัฒนารูปแบบการว่า เช่นการทำการการทำสวนปาล์มเนี่ยจะต้องทำให้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำยังไงทำแล้วให้รู้รู้แล้วทำมันต้องทำให้ได้พอทำได้เสร็จแล้ว เห็นว่ามันมีโอกาสที่เราควรจะพัฒนาอย่างอื่นแทนก็ มอบหมายให้ลูกไปลูกเขาก็ดูแลแทนทุกวันนี้จนมาถึงทุกวันนี้ปรากฏว่าจากนั้นมาปีห้าสี่ก็เริ่มมาปลูกพืชผักจากการไปเรียนรู้ที่ศูนย์ศูนย์ชีวิตคุณทองมา ก็จะเห็นแนวคิดว่าการใช้พื้นที่อย่างจำกัด การใช้ภาชนะที่ปลูกพืช ตามแนวพระดำริที่ว่าสามารถปลูกกินเองเหลือกินก็ขายหรือแบ่งปันมันสามารถทำกรอบ รูปแบบการจัดการอย่างนี้ได้ เนื่องจากสภาพพื้นที่ก็ไม่เหมาะสมเพราะว่าเนื่องจากเป็นดินทราย
คุณผู้ชมครับ และจากการที่ลุงสมานได้เรียนรู้ในการปลูกปาล์มน้ำมันจนประสบความสำเร็จแล้วนะครับ จึงได้มีความคิดต่อยอดโดยการปลูกพืชผักสวนครัวชนิดอื่นๆ เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ แต่เนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นดินทรายไม่สามารถปลูกพืชชนิดอื่นได้ จึงได้เข้ารับการเรียนรู้เรื่องการปลูกพืชโดยมีพื้นที่จำกัด และการปรับปรุงดิน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง และนำองค์ความรู้นั้นมาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง โดยการปลูกพืชในภาชนะนั่นเองครับ
จากที่เราไม่มีความรู้อะไรเลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ปรากฏว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ที่ศูนย์ศึกษาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปรากฏว่าวิธีที่เราไปพบก็คือ เอ่อ การปลูกพืชในภาชนะ เอ่อ การปลูกพืชในในภาชนะเนี่ยปัญหาทางเทคนิคก็คือว่า เอ่อ เราจะทำอย่างไรถึงจะปลูกได้ที่แท้จริง เพราะว่าที่เราไปพบก็พบตอนที่เขาปลูกตั้งไว้แล้ว แต่ปรากฏว่าก็ลองได้สอบถามเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้มี เอ่อ มันมีดินหนึ่งส่วน มี เอ่อ ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน มี เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ธาตุอาหารของพืชดีๆอีกหนึ่งส่วน ปรากฏว่าก็ลองมาทำ มาทำอยู่ประมาณหนึ่งปี ปรากฏว่าตอนแรกเราปลูกอยู่ในภาชนะ หรือเขาเรียกว่าในกระถางทั่วไป แต่ตอนหลังเนี่ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าพอปลูกมาทักษะสี่ปีห้าปี จะปรากฏว่าเราเริ่มพัฒนาเห็นเลยว่าไอ้สูตรสำเร็จที่ศูนย์พิกุลทองคิดไว้นั้น ก็เป็นการเรามาต่อยอดให้มันเพิ่มขึ้น เพราะที่ผ่านมาปลูกหนึ่ง เอ่อ ในจำนวนหนึ่งกระถางก็ได้หนึ่งชิ้น แต่เราก็ต้องมาคิดใหม่ว่าเออ ถ้างั้นเราจะมาปลูกทีละกระถางมันคงไม่ทันกินละเราต้องมาทำเป็นโต๊ะเหมือนกับ เอ่อ โต๊ะทำงานหรือโต๊ะ เอ่อ ทั่วไป ก็ปรากฏว่า มาลองออกแบบเสร็จแล้วก็มาทำ แต่ส่วนลึกๆของมันก็คือพืชทุกตัวเนี่ย เอ่อ มันจะต้องมีหนึ่งคืออินทรีย์วัตถุ สองก็คือดิน ฉะนั้นวันนี้ จากที่ทำจากจุดแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาถึงวันนี้เราเริ่มขยับ
และหลังจากการทดลองปลูกพืชผักสวนครัวในภาชนะแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณลุงสมานก็ได้มีการเผยแพร่องค์ความรู้นี้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วยครับ
ไปดูแปลง ไอ้ดูที่ว่าเขาปลูกกับคนคนรอบบ้านนะ มันเกิดขึ้นจากผู้ใหญ่กับทีมงานของหมู่บ้าน
เอาขี้วัวขี้ไก่ขุยมะพร้าวโดโลไมต์หรือว่าปูนขาวมันจะได้แก้กรดได้เกษตรเขาไอ้กุลทองบ้างบางทีเขามาเกษตรเข้ามาช่วยด้วยช่วยให้คำแนะนำเรื่องฉีดฉีดอะไรนี่นะไอ้ น้ำหมักชีวภาพดูแลให้มันไม่ถ้าน้ำท่วมเราก็ได้เคลื่อนย้ายขึ้นที่สูงได้ไอ้เหลือกินก็ขาย
คุณผู้ชมคะ การที่จะให้ชาวบ้านในพื้นที่ยอมรับนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่ว่าลุงสมานก็สามารถเริ่มได้ด้วยตนเอง แล้วก็ไปศึกษาในศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส ลองผิดลองถูกจนทำให้เกิดองค์ความรู้ แล้วจึงนำมาปรับใช้ในพื้นที่ จนทำให้ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง เริ่มเห็นผลที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็มาขอความรู้จากลุงสมานค่ะ เพื่อนำไปปรับใช้พื้นที่บ้านของตนเอง ช่วงหน้าเราจะมาดูกันนะคะว่าลุงสมานได้เผยแพร่ความรู้ไปแล้ว ส่งผลให้ชุมชนนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างไรบ้างค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คุณผู้ชมคะ จากเดิมที่สภาพดินเป็นดินทรายทำให้ไม่สามารถที่จะปลูกพืชชนิดอื่นๆได้ นอกจากมะพร้าวและปาล์มน้ำมัน จนลุงสมานได้นำศาสตร์พระราชา คือการแกล้งดินมาใช้ในพื้นที่ทำให้ปัจจุบันในพื้นที่บ้านฮูแตทูวอ ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส สามารถทำการเพาะปลูกพืชชนิดอื่นได้แล้วค่ะ แล้วก็สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังได้มีการเปิดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านฮูแตทูวอขึ้นอีกด้วยค่ะ
ก่อนที่จะมาตรงนี้เราก็ปลูกในดินมาก่อน แต่เนื่องจากการปลูกในดินมันมีข้อเสียจากข้อจำกัดคือไม่ปลูกได้ทั้งปี ปรากฏว่า รูปแบบต่างๆนะ คือเราต้องเข้าใจว่าเออประยุกต์ให้มันทันกับห่วงเวลาที่ มันต้องการ
หลังจากที่คุณลุงสมานได้มีการศึกษาในการปรับปรุงพื้นที่ของตนเอง และสามารถเผยแพร่องค์ความรู้ในเรื่องของการปรับปรุงดิน และต่อยอดอาชีพให้กับเกษตรกรในชุมชนแล้วนะครับ คุณลุงสมานก็ได้คิดที่จะจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้พื้นที่สาธารณะในชุมชน ในการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาครับ
เพราะว่าเรามีเรามีที่รกร้างอยู่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ แล้วก็อยู่ในกลางชุมชน แต่ทีนี้ตอนนั้นน่ะกระแสกระแสของการ ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มัน มันบูมมาก แล้วก็เราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีที่จะจะจะทำให้มันเกิดประโยชน์ พื้นที่ตรงนี้จะเกิดประโยชน์ได้ ก็เลยรวมกันประชุมหารือกัน แล้วก็พูดคุยกันจนตกผลึกว่าเราน่าจะ สร้างเป็น ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สักอย่าง แล้วก็เราก็เริ่มต้นเราก็เริ่มต้นจากที่เราพยายามหางบประมาณจากภาครัฐต่างๆมามาลงแต่ทีนี้เราก็ เอ๊ะจะทำยังไงต่อ เราทำยังไงต่อเราคิดว่าต้องต้องปลูกอะไรสักอย่างแต่ทีนี้ความรู้ในการปลูกความรู้ในการที่เราจะจะปลูกพืชเนี่ยเรายังยังยังไม่มีความรู้สักเท่าไหร่นักใช่ครับโชคดีตรงที่ว่าเรามีมีชาวบ้านที่มีใจมีมีใจ แล้วก็มีมีปราชญ์ชาวบ้าน ที่คอยหนุนเกื้อหนุนที่หาในเรื่องขององค์ความรู้ในสมัยใหม่ต่างๆเนี่ยเราจะมีปราชญ์ชาวบ้านที่เป็นคนที่หัวก้าวหน้าหัวไวใจสู้อยู่คนหนึ่ง ถ้าลุงสมานเนี่ยมามามาช่วย กระตุ้นดูแลตรงนี้
ด้วยสารชีวภาพเราจะใช้ตัวเพราะว่าเมื่อเห็นตัวแบบนี้วันนี้การพัฒนาภาคการเกษตรเริ่มพัฒนาไปสู่รูปแบบการรวมกลุ่มเมื่อทำได้จุดโฟกัสเข้าที่ทุกคนยอมรับแล้วว่าทำร่วมกันได้เราก็ให้เขาจัดกลุ่มขึ้นมาเพราะว่าการจัดกลุ่มนี้มันจะมีการต่อรองขององค์กรต่างๆได้แล้วก็ถ้าเขาก้าวหน้าไปอีกเขาจัดเป็นรัฐวิกฤตอันนี้เป็นถูกต้องตามหลักวิชาหลักการของทางราชการ
คุณผู้ชมครับและเมื่อมีการรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่
เอามาประมาณได้เดือนหนึ่ง ก็
สิบ ไร่ขึ้นมาแล้วนะครับก็ได้มีการจัดสรรพื้นที่ให้กับชาวบ้านได้มีการปลูกเมลอนคนละ หนึ่งร้อย ตารางเมตรซึ่งคุณลุงสมานผ่านพรหมก็จะเป็นผู้ที่เข้าไปช่วยส่งเสริมองค์ความรู้ทั้งเรื่องแมลงศัตรูพืชโรคระบาดของพืชรวมถึงขั้นตอนการใส่ปุ๋ยให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกด้วยครับ
พยายามใช้ชีวพันธุ์ที่เป็นไม่อันตรายที่สุดก็คือเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อเพื่อยับยั้งโรคแต่ก็ยังยังไปไม่ไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าโรคบางตัวเนี่ยตอนนี้ก็ต้องตรวจแปลงบ่อยๆเพราะว่าถ้าไม่งั้นน่ะ โรค โรคยางไหลเนี่ยจะลามลามได้เร็วมาก
แรกแรก เราไม่รู้วิธีไงครั้งแรกไง พอดูแลปุ๊บพอโตมาประมาณได้เดือนหนึ่งก็ มันจะเป็นโรคที่ใบ โรคที่ใบเสร็จแล้วพอหายโรคนี้ก็มันออกลูก พอดีมันออกลูกแล้วนี้พอมาถึงกว่าจะได้เอาก็ประมาณยี่สิบวันจะได้เอาแล้วจะได้เก็บทีนี้ เกิดเป็นเชื้อราที่ต้น พี่สมานดูแลช่วยพ่นยาแล้วก็ช่วยบอกวิธีทำค่ะ วิธีเพาะ แล้วก็วิธีปลูก ลุงสมานบอกหมดเลยค่ะถ้าเราตามความพี่เองพี่ทำไม่เป็นพอครั้งแรกไง เป็นรุ่นสุดท้าย <laughs>
มาช่วยทำร่องช่วย ดูแลการปลูกดูแลการใส่ปุ๋ยทุกอย่างฉีดยาอะไรทุกอย่างเลยค่ะ ความรู้ที่ได้มาให้ดูแลแบบ ใส่ปุ๋ย กี่อาทิตย์ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอะไรแล้วก็ พอ พอมีลูกแล้วให้ตัด แขนงอะไรแบบนี้ ได้เงินเพิ่ม เป็นงานเสริมขึ้นมา ปลูกผักอะไรทุกอย่างข้างๆนอกก็รอบๆก็ปลูกผักเราก็ ปลูกกินเองเหลือก็ขาย
เอาแปลงนี้จะไม่เหมือนแปลงโน้น เออแปลงนี้แปลงนี้จะไม่มีไม่มีโรคยางไหลแปลงโน้นจะเป็นโรคยางไหลที่ค่อนข้างอันตรายกว่า เออปัญหาที่พบอยู่ตอนนี้ก็คือว่าจะทำอย่างไรที่จะใช้ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาให้เข้าจุดที่แฝงโฟกัสเขาที่สุดเนี่ยอย่าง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 จุดนี้ สู่ตลาดอีกทีหนึ่งมันก็จะช้าก็เลยให้มันมีการลดหลั่นกัน เออ ตัวฉะนั้นวันนี้ เออผมจะให้ความรู้เรื่องพื้นฐานไปจนกว่าจนกว่าตัวเองจะไม่มีแรงไปเพราะอะไร เพราะว่าเนื่องจาก โควิดที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า คนที่ไม่ยั้งไม่คิดไม่วางแผนในชีวิตประจำวัน จะถูกสไลด์ลงตกพื้นทั้งนั้นเลยเพราะอะไรเพราะว่า พืชผักก็ไม่เคยปลูก กว่าจะมาปลูกได้เรียนรู้ได้ก็ใช้เวลาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าวันถึงสองเดือนปรากฏว่า เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ ระบบระบบชุมชนหรือระบบครอบครัวล้มสลาย ฉะนั้นเนี่ยงานปรัชญาของพระองค์ท่านเนี่ยที่ผมมองไว้ว่าถ้าเราเริ่มต้นแล้วกระจายความรู้และให้แนวทางที่เขาถูกต้อง เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือจะเห็นภาพชัดเจนก็คือว่าเขามีที่เท่าไหร่ไม่กลัวขอให้เขาได้ลงมือปฏิบัติปฏิบัติไม่ถูกต้องถามเราตอบเราให้ให้ความร่วมมือทุกอย่างเพราะอะไร ถ้าชุมชนมีรายได้ไม่ว่าในชุมชนพื้นที่หรือนอกพื้นที่ รวมไปถึง อิสลามต่างพื้นที่ที่จริงแล้วผมอยากให้คนกลุ่มนี้เนี่ยเติบโตมาจากวงการเกษตรเพราะอะไร เพราะว่าอย่างเหมือนกับป้าทั้งหลายเนี่ย พออยู่นานเข้ามันก็หมดสภาพ เพราะอย่าลืมว่าการพัฒนาเทคโนโลยีหรือการนวัตกรรมการเกษตรนี่มาเร็วมากทำแล้วแม่นยำก็เยอะแต่ถ้าว่า เราไม่ได้ถ่ายทอดไปสู่รุ่นหนุ่มสาวเนี่ยปัญหาจะตามมาก็คือว่าภาคการเกษตรเราจะต้องเป็นผู้รับอย่างเดียว ถ้าเป็นผู้รับอย่างเดียวจะจบเลยเพราะจบยังไงฮะมีพื้นที่ก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้จะอ้างคำเดียวคือ ดินไม่ดีดินไม่ดีที่จริงแล้วดินไม่ดีไม่สำคัญขอให้คนเป็นคนดีมันจะทำให้ทุกอย่างเดินหน้าไปหมด เออเป็นเมล็ดพันธุ์ค่อนข้างจะมีคุณภาพใช้ได้รสชาติหวานและเนื้อสีส้มเปลือกสีสีสีเหลืองพันธุ์คิงเลต นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยวันนี้เนี่ยไอ วันนี้เนี่ยจะต้องไอให้เชื้อราไตรโคเดอร์มา
คุณผู้ชมคะ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านฮูแต่ทูวอ นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับชาวบ้าน ที่เริ่มหันมาสนใจการปลูกพืชแนวใหม่นำมาซึ่งรายได้เสริมให้กับสมาชิกแล้ว ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ยังเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นศูนย์รวมในการจัดกิจกรรมของชาวบ้าน ให้มาพบปะพูดคุยกันอย่างน้อยในทุกๆวัน ที่มาดูแลแปลงเกษตรของตนเอง นับว่าเป็นข้อดีของการที่ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนมีพื้นที่เล็กๆ รวมกันด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นสิ่งเชื่อมโยงจิตใจของทุกคนค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คำว่าปราชญ์ซึ่งมีความหมายถึงผู้รอบรู้นั้น ถูกนำมาเรียกขานสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของภูมิปัญญา หรือผู้ที่นำภูมิปัญญาในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ และถ่ายทอดให้กับบุคคลอื่นได้ประโยชน์กันต่อนะคะ โดยปราชญ์ในประเทศไทยของเรามีทั้งปราชญ์ชาวบ้าน ปราชญ์ชุมชน และปราชญ์เกษตรค่ะ บุคคลเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องมีใบปริญญาหรือวุฒิทางการศึกษาใดๆ เพียงแต่มีหัวใจจิตอาสา และพร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ในด้านต่างๆ ที่ตนเองถนัดแก่ผู้อื่น ซึ่งเรื่องราวของคุณลุงสมานผ่านพรหมอาจกล่าวได้ว่าเป็นการทำหน้าที่ของปราชญ์เพื่อความมั่นคงในสังคมพหุวัฒนธรรม ที่มีพี่น้องไทยพุทธและมุสลิม ช่วยกันทำให้ศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนเกิดขึ้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจนประสบความสำเร็จค่ะ
ได้เท่าไหร่เพราะว่าโรคบางตัวเนี่ยว่าจะใช้ชีวพันธุ์ตัว
ครับใช่ครับเป็นพหุวัฒนธรรม ซึ่งมันเป็นการ หาดูได้ยาก ขึ้นที่จะมีการทำกิจกรรมร่วมกัน ใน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 ปัจจุบันนี้แต่ทีนี้เราสามารถที่จะ อยู่ร่วมกันได้ แล้วก็เกื้อหนุน จุนเจือกัน เป็นพหุวัฒนธรรมที่ที่มีที่มีภาพลักษณ์ที่มีภาพพจน์ ชัดเจนว่าเราทำเป็นพหุวัฒนธรรมครับ
ผมเป็นคนที่ว่าคือต้องเข้าใจทั้งระบบว่าเราคงจะอยู่พาหุเดียวไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสังคมที่มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วจำเป็นจะต้องดึงและจับมือเข้ามาเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้ เพราะว่าจะไม่มีคำว่าไปแบ่งชั้นไปแบ่งแยกว่า พหุนั้นพหุนี้ไม่มีครับเพราะว่าเป้าหมายก็คือว่า เขาก็เหมือนมัน คนทั่วไปเราก็เหมือนคนทั่วไปเพียงแต่เรานับถือต่างลัทธิเท่านั้นเองก็เลย พยายามทุกมิติ ให้ทุกคนเห็นความสำคัญว่าการอยู่ร่วมกัน มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ แล้วทำให้บ้านเมืองเราเป็นที่ยอมรับของสังคมไม่ว่าสังคม ทั่วไปและสังคมทั่วโลกเพราะว่าหนึ่ง ชุมชนทั้งหมดเนี่ย อิสลามเขาเจ็ดสิบไทยพุทธเขาสามสิบ แต่ ในพื้นที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้จะไม่มีคำข้อแม้ใดๆเหมือนกันหมด ทุกคนพึ่งพากันได้ทุกคนชี้แนะเสนอแนะออกความเห็นเท่ากันกัน ไม่มีใครบอกว่า พวกมากเล่นมากไม่ใช่ไม่มีทีนี้เขา เขามีเขาเรียกว่าหลากหลายวัฒนธรรมก็จริงแต่ทำให้เรามีศักยภาพคือเราเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน
เรียกได้ว่าคุณลุงสมานผ่านพรหมเป็นผู้ที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการสร้างสังคมที่มีความแตกต่างทางด้านศาสนา โดยใช้การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การสร้างอาชีพ สร้างรายได้เสริม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้ยังสามารถขยายผลออกไปยังสังคมอื่นๆ เพื่อสรรสร้างสังคมแห่งสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่ต่อไปครับ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจากเดิมนะเราก็เราก็คิดว่าทำเพื่อเพื่อให้เกิดการเรียนรู้แล้วให้รู้จักพอประมาณพอทำได้ไปประมาณสัก สี่ห้า ปีเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเกิดการเรียนรู้เพิ่มขึ้นแล้วอย่างน้อยชุมชน ชุมชนที่อยู่รอบตัวเรานี่สำคัญมาก ศูนย์เรียนรู้จะเก่งหรือไม่เก่งต้องเอาชุมชนเป็นตัวตั้ง เพราะถ้าชุมชนเข้ามาเรียนรู้และทำได้ขายได้นั่นคือเป็นจุดที่ทำให้ศูนย์เรียนรู้มีประสิทธิภาพแล้วพอมีประสิทธิภาพศูนย์เรียนรู้อื่นๆในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนราธิวาสแล้วก็ยะลาปัตตานีเขาก็จะได้เดินตามเพราะว่าคนที่มีองค์ความรู้เรื่องนี้เนี่ยมันมีไม่กี่คนหรอก เพราะปรัชญาพระองค์ท่านน่ะในตัวหนังสือนี่มีความรู้ทุกคนเลยแต่การปฏิบัติไม่เหมือนกัน ตราบใดก็ตาม งานศูนย์เรียนรู้เนี่ยจะต้องเน้นหนักไปในทางการ ปฏิบัติเพื่อให้เกิดการเกิดการสอดคล้องกับพาหุวัฒนธรรมและชุมชนเพราะว่าถามว่ามันเพราะอะไรถึงจะต้องทำแบบนี้เพราะสิ่งหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราไม่จุดประกายศูนย์เรียนรู้ก่อน ชุมชนก็ไม่เห็นภาพเราต้องมองไว้ว่าโลกนี้เราอยู่คนเดียวไม่ได้ ความเก่งหรือไม่เก่งถ้าเราให้ ถ้าเราเป็นผู้ให้ให้อยู่สม่ำเสมอสิ่งเหล่านั้นจะตอบแทนมาเราไม่ต้องไปขนขวายที่ไหน ผู้ซื้อเขาก็บริสุทธิ์ใจเราผู้ให้หรือผู้ปลูก ก็ให้ความจริงใจไม่ต้องไปหวังกอบโกยไหน เนี่ยสิ่งนี้คือปรัชญาพระองค์ท่านทั้งสอนให้รู้ว่าเราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้แล้วต่อไปเราก็ขยายให้คนอื่น ก็ถือว่าเขาก็อยู่ได้เราก็อยู่ได้
คุณสมานผ่านพรหมไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ที่ทำให้เศรษฐกิจในหมู่บ้านดีขึ้นนะคะ แต่คุณสมานคือผู้นำตามธรรมชาติที่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนบ้าน และคนในชุมชนที่ส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็นำให้ชุมชนของเขาได้พัฒนาการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรม ภายใต้หลักของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และนี่คือเรื่องราวดีๆในการทำงานของปราชญ์เพื่อความมั่นคง ที่ทางรายการของเรานำเสนอในวันนี้นะคะ วันนี้ทีมงานและรายการของเราขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข